สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ที่เป็นสมาชิกแล้วก็ไม่ได้เป็นสมาชิกของช่อง X/Act Studio วันนี้ประเด็นจะพูดก็มีอยู่ 4 เรื่องนะก็คือเรื่องของสถานการณ์ความคืบหน้าของการแพร่เชื้อ โควิดที่ทาง CDC อเมริกาเขา ศึกษามาและยืนยันแล้วว่ามันเป็นประเภท airborne ในอากาศ กับ 2 เรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยในการใช้งานที่ถูกต้อง ที่ควรจะเป็น ที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันเลยแล้วก็ 3 การฉีดวัคซีนแล้วก็เรื่องผลของผลข้างเคียงของวัคซีนในโลกที่มีตอนนี้วัคซีนโควิดนะ แล้วก็เรื่องที่ 4 เรื่องของความปลอดภัยในระยะยาวของ วัคซีนที่เรามีอยู่ในโลกปัจจุบันนี้ เนื้อหาในวันนี้ที่ในคลิปนี้ก็จะพูดถึงก็มีเรื่อง4เรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยว่ามี เนื้อหายังไงบ้างในแต่ละส่วน วันนี้ก็มีข่าว ไม่สู้ดีนะเรียกว่าเป็นข่าวร้ายที่จะซ้ำเติมการใช้ชีวิตประจำวันของมนุษยชาติเข้าไปอีก นั่นก็คือกองควบคุมโรคของอเมริกานะฮะ CDC Center of Disease Control and Prevention ของอเมริกาเนี่ย เขาได้ทำการทดสอบจนกระทั่งมั่นใจแล้วว่าข่าวลือที่เคยลือกันเมื่อปี 2 ปีก่อนช่วงนี้มีโควิดระบาดแรกๆเนี่ย ในเรื่องของการแพร่กระจายของเชื้อว่าสามารถแพร่กระจายเป็นอนุภาค ในอากาศได้ ตอนนี้ได้ทดสอบจนชัวร์แล้วครับว่ามัน เป็น สาร เป็นตัวเชื้อเนี่ยสามารถลอยค้างอยู่ในอากาศได้นานหลายชั่วโมงเลยทีเดียว ในพื้นที่ที่มัน ถูกพ่นออกมาจาก ผู้ที่เป็นพาหะหรือผู้ติดเชื้อ เรื่องนี้ได้รับการยืนยันแล้วจาก CDC นะแล้วก็มีอาจารย์เจษฎานะ อาจารย์เขามาเขียนอธิบายความเพิ่มเติมเดี๋ยวใครสนใจก็เข้าไปดูได้ที่เพจของอาจารย์นะฮะ เรื่องนี้มีผลกระทบกับการใช้ชีวิตของคนเราอย่างไงอันดับแรกเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยหนึ่งยังต้องใส่เหมือนเดิม อยู่แล้ว กับความเชื่อที่ว่า กับหลักการเก่าที่ว่าเราควรจะ social distancing อันนั้นก็ต้องทำอยู่แล้วอยู่ดี คือ ของเก่าเนี่ยเรารับรู้ข้อมูลข่าวสารกันว่าถ้าไปพูดกับผู้ติดเชื้อในระยะห่างกัน1เมตร2เมตรเนี่ย มันจะ มีโอกาสติดได้อะไรอย่างนี้นะถ้าเราใส่หน้ากากอนามัยก็ทำให้ โอกาสในการติดเชื้อแพร่เชื้อเนี่ยลดน้อยลงมากใช่อันนั้นก็ถูกต้องแล้วเป็นความรู้ที่ได้รับการยืนยันแล้วว่ามันถูกต้อง แต่คราวนี้เรื่องของ Airborne เนี่ย ต่างเป็นข้อมูลเพิ่มเติมว่าต่อให้ เรายืนอยู่คนเดียวแต่ถ้ามีตัวสาร เชื้อโรคลอยอยู่ในอากาศในบริเวณนั้นเนี่ยแล้วเราเดินผ่านไปสูดหายใจเข้าไปก็มีโอกาสติดเชื้อได้อยู่ดี คุณเข้าใจไหมว่าต่อไปนี้มนุษย์จะไปที่ไหนก็แล้วแต่ยังไงก็ต้องมีหน้ากากอนามัยคุณจะถอดหน้ากากก็เหมือนกับรอรับโอกาสเปิดให้เชื้อโรคเข้ามานั่นเอง และอาการ ผมเรียกว่าสารแขวนลอยในอากาศแล้วกันนะผมไม่รู้ว่าคำศัพท์มันแปลว่าอะไรจริงผมเรียกว่าสารแขวนลอยในอากาศ ตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มประสิทธิภาพในการติดเชื้อมากขึ้นการแพร่กระจายมากขึ้นถ้าอยู่ในพื้นที่ปิดเช่นในตัวอาคาร ในห้อง คือเวลาคนแพร่เชื้อเนี่ยคนที่เป็นพาหะเนี่ยเขาหายใจออกมาแค่หายใจนะฮะไม่ต้องจามไม่ต้องไออะไรสิ้นแค่หายใจเนี่ยมันจะมีไอน้ำเล็กๆละอองไอน้ำเล็กๆที่เรามองไม่เห็น ออกมาหายใจออกมาหรืออาปากหาวฮ่าสักทีเนี่ยก็ลอยไปละ ไอเชื้อตัวนี้มันก็ลอยเท้งติ่งเธอลอยอยู่ในอากาศลอยอยู่ในห้องนั่นไม่ไปไหน ลอยได้นานหลายชั่วโมงเลยทีเดียวจนกระทั่ง มันมีความเข้มข้นมากๆจากการที่พาหะอยู่ในห้องนั้นด้วยนานๆเขาก็หายใจออกมาหายใจออกมาหายใจออกมาใช่ไหม จนสามารถทำให้ คนอื่นที่อยู่ในห้องนั้นน่ะ สูดเข้าไปแล้วติดเชื้อได้ เมื่อมันมีปริมาณมากพอ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ในการที่จะต้องเข้าไปใน ประเภท indoor หรือห้องทำงานที่ต้องทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ย ต่อให้คุณไม่คุยกับใครนั่งห่างกับเขาสัก5 เมตรคุณก็ยังมีโอกาสติดอยู่ดี เพราะฉะนั้นแนวทางการรับมือในเรื่องนี้ก็คือต้อง ให้มีการระบายอากาศ อย่างรวดเร็วที่สุด ในพื้นที่ปิด การทำงานในพื้นที่ปิดต้องเปลี่ยนไปแล้วตอนนี้ทุกบริษัทถ้าได้รับข้อมูลนี้นะ ผมเชื่อว่าต้องทำอย่างเร่งด่วน เลิกเปิดแอร์อยู่ในห้องแอร์ไม่ได้แล้วครับถ้าคุณจะทำงานในห้องแอร์คุณต้องอยู่คนเดียว <laughs> แล้วคุณก็รู้ใครๆก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้ตัวแอร์เครื่องปรับอากาศเนี่ย มันเป็นเครื่องสะสมเชื้อโรคอยู่แล้ว โดยหลักการโดยปกตินะ ไม่เกี่ยวกับโควิดนะมันก็เป็นตัวสะสมเชื้อโรคแล้วและไอ้เชื้อโควิดนี่ก็ยิ่งเป็นเข้าไปใหญ่การทำงานในห้องแอร์ไม่ปลอดภัยแล้วฮะ ต้องทำงานในห้องที่มีการระบายอากาศอย่างดีเสมอตลอด ส่วนในเรื่องของโรงพยาบาลสนามหรือโรงพยาบาลในที่แออัด อะไรเงี้ย แน่นอนว่ามันเป็นพื้นที่เสี่ยงอยู่แล้ว ใครเข้าไปตรงนั้นก็คือเสี่ยงเสี่ยงนั่นแหละ ต้องป้องกันยังไงก็ต้องใส่ชุด อวกาศแบบหมอชุดอวกาศที่คลุมทั้งตัวซึ่งก็ร้อนชิบหายตับแตก ใครใส่ได้เกินชั่วโมงคนธรรมดานะใส่ได้เกินชั่วโมงผมว่า เก่งละแล้วคุณคิดดูว่าเจ้าหน้าที่พยาบาล หมอเจ้าหน้าที่แพทย์ทุกท่านที่เขาต้องทำงานเกี่ยวเรื่องนี้แล้วเขาต้องใส่ชุดนี้เป็นวันๆเขามีความอดทนและความพยายามสูงขนาดไหนในการปฏิบัติงานเรื่องนี้ อย่างที่บอกไปว่าเมื่อมันเป็นสารแขวนลอยในอากาศลอยไปลอยมา คุณไปที่ใดก็ตามคุณต้องใส่หน้ากากอนามัย ออกจากบ้านก็ต้องใส่ อาจจะยกเว้นว่าคุณไปอยู่ในพื้นที่ที่เปิดโล่งไม่มีใครอยู่ใกล้ๆตัวเลยสักประมาณ100-200 เมตรอะไรก็ว่าไปเนี่ยโอเคอาจจะยกเว้นกันใส่ได้ แต่ถ้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ปิดแล้วก็มีการพูดคุยห้องสัมมนาห้องประชุมห้องวิชาการ หรืออะไรก็ตามนั้นมีการพูดคุยอยู่กันในพื้นที่ ปิดเป็นเวลานานๆเนี่ยต่อให้คุณใส่หน้ากากอนามัยอย่างถูกต้องแล้ว คุณก็ติดได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นหนทางต่อสู้เรื่องนี้เป็นไปได้ยากมากครับที่จะเราทำงานโดยไม่อยู่ในห้องปิดเลย ชีวิตประจำวันของมนุษย์โลกมนุษยชาติเนี่ยยังไงก็ต้องอยู่ในอาคารอะ <laughs> ใครจะยืนตากแดดได้ทั้งวันวะบ้าวะจริงไหม เพราะฉะนั้นหนทางนี้ที่เราจะสู้เรื่องนี้ได้คือเรื่องของวัคซีน เอามาฉีด กันตายก่อนจะไปเรื่องของวัคซีนผมจะไว้เป็นเรื่องสุดท้ายเนาะเดี๋ยววันนี้จะมาพูดอีกเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยที่ไม่ค่อยมีใคร เน้นย้ำเรื่องการใส่ให้ถูกต้องและการใช้งานให้ถูกต้องกัน ผมเคยดู คุณหมอท่านหนึ่งในช่วงที่เรามีเจอวิกฤตครั้งแรกๆเนี่ย เคยออกมาแนะนำเรื่องการใช้งานที่ถูกต้อง ในการรับมือกับโรคโควิดเนี่ย และเป็นท่านเดียวแล้วก็เป็นครั้งไม่กี่ครั้งเท่านั้นที่จะพูดถึงจากนั้นก็ไม่มีใครพูดถึงอีกเลย ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจและตระหนักในการใช้งานให้ถูกต้องด้วย วันนี้ผมมีหน้ากากอนามัยมา ไม่ต้องดูยี่ห้ออะไรนะอันนี้เป็นของที่กาชาดเขาแจก วิธีใส่เราดูแล้วว่ามันต้องใส่ให้แนบกับจมูก นะ หรือใส่ใต้คาง เวลาไปไหนก็ไหนมึงไม่ต้อง ถอดหน้ากากมาพูด เคยเห็นไหมไอ้คนจะแบบพูดมาพูดไปเจอใครแล้วถอดฟืดไอ้นั่นแหละมึงแพร่เชื้อเลย มึงพร้อมที่จะแพร่เชื้อสู่คนในระยะใกล้เคียงเลย ถ้าคุณเป็นหรือไม่เป็นไม่รู้เรื่องหรือคุณก็พร้อมที่จะเปิดรับเชื้อเข้าตัวเองละ นั่นคือหนึ่งนะกรณีหนึ่ง สอง เวลาใส่หน้ากากใส่ไปแล้วเนี่ยใส่ครั้งแรก ให้จัดระเบียบหน้ากากให้ perfect ที่สุดอย่าพยายามขยับหน้ากากไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น ถ้าจะขยับหน้ากาก มือของคุณต้องไปล้างแอลกอฮอล์เสมอ ก่อนจะมาจับหน้ากาก หรือจัดหน้ากากให้เข้าที่ เพราะอะไรเพราะ มือคนเราเนี่ยมีโอกาสไปสัมผัสเชื้อโรค มากกว่าการที่เราจะสูดหายใจเข้าไปมากกว่าการที่เราสูดหายใจเข้าไปถึงแม้ไอ้ด้านมาติดด้านหายใจก็จริงแต่มือคนเราเนี่ยเมื่อสมมุติไปแตะ พื้นที่มีเชื้ออยู่ โดยลักษณะวิสัยทั่วไปของมนุษย์เนี่ยมันจะมีการ ลูบแคะแกะเกาขยี้เช็ดหน้าตาแคะผมแคะหูแคะจมูกเช็ดปาก อยู่เสมออยู่แล้ว ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้รับการฝึกฝนฝึกตนมาในเรื่องนี้อย่างจริงจัง มันจะมีความพลั้งเผลอนี่ไงกันแค่เดี๋ยวมีลูบหน้าเช็ดตาขยี้ตา เป็นประจำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะใส่หน้ากากอนามัยไว้แล้วคุณมาเผลอจับ ขยับจับนู่นนี่ก็เท่ากับว่าคุณไปเอาเชื้อที่อยู่บนพื้นเนี่ยบนโต๊ะบนราวบันไดลูกจับลูกบิด ประตูอะไรเงี้ย มาแปะที่หน้ากาก เอามือที่แตะเชื้อโรคมาแปะที่หน้ากากและเชื้อโรคก็แปะที่หน้ากาก มันอาจจะยังไม่เข้าทันทีแต่ในเมื่อเวลาคุณไปขยับไปขยับมาหรือเวลาพูดเนี่ยมันก็เกิดการสั่นสะเทือนแล้วก็ เดี๋ยวมันก็หลุดเข้าไปไหน หลุดเข้าไปหายใจเข้าไปอยู่ดีเข้าใจปะพอไงมันติ๊กภาพออกนะ เพราะฉะนั้นการใช้งานที่ถูกต้องคืออย่างที่พูดไปตอนแรกคือใส่ให้แนบสนิทห้ามปรับหน้ากากใดทั้งสิ้นใส่ให้แนบสนิทแล้วอย่าเอามือไปปรับใดๆอีกเลยถ้าจะปรับคุณต้อง ล้างมือก่อนเสมอ แล้วค่อยปรับ เพราะฉะนั้นเวลาใช้งานใส่หน้ากากอนามัยไม่ควรจะพูดมากเพราะมันไม่มีหน้ากากยี่ห้อใดหรอกที่จะสร้างขึ้นมาเพื่อ เอาไว้ใช้พูดจริงไหมเวลาเราพูดเนี่ยหน้ากากจะขยับไปขยับมาแล้วเราก็ไม่หายใจไม่ออกเพราะหน้ากากมันเอาไว้ป้องกันเชื้อเข้าไม่ได้ไม่ใช่ว่าเอาไว้หายใจสะดวก ยิ่งคุณพูดมาก มันก็เหนื่อยมากหายใจไม่ออกมากคุณก็เดี๋ยวก็ไปดึงหน้ากากออกมั่งเอามือไปทำนู่นทำนี่ติดเชื้อ เนี่ยเป็นเรื่องที่คนไม่พูดถึงกันเลยและผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆอีกเรื่องของการปฏิบัติตัวในการอยู่ในที่ชุมชนหรือการออกไปนอก บ้านตัว safe zone ของตัวเองเนี่ยก็คือ ให้คุณจินตนาการภาพไว้ในหัวเสมอเลยว่า สิ่งที่คุณจะไปสัมผัส ไปแตะมันจะเป็นโต๊ะประตูลูกบิดอะไรก็ตาม ของใช้บนห้างขวดนมฝาอะไรก็แล้วแต่ที่คุณไปแตะ ให้จินตนาการว่ามันมี เมือกของเชื้อโรค เคลือบอยู่ให้หมดเลยให้คุณมองภาพไปอย่างนั้นแล้วคุณจะ มือคุณเนี่ยจะเลิกซุกซนจะไปหยิบนั่นจับนู่นแต่งนี่จับขอดูนั่นเลิกเก็บมือเลยไปข้างนอกเก็บมือเลย เปิดมือเมื่อไหร่เฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นรับถุงจากแม่ค้าเนี่ยก็มีโอกาสติดเชื้อจริงไหม รับมาต้องสำนึกเสมอว่ามือกูเนี่ยติดเชื้อแล้ว ทำอะไรไม่ได้แล้ว จนกว่าจะได้การล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น เกินกี่เปอร์เซ็นต์แล้ววะ70หรือ90จำไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีรู้สึกจะ90หรือ70นี่จำไม่ได้นะ ต้องล้างมือเสมอก่อนจะไปทำอย่างอื่นเกี่ยวกับหน้ากากอันนี้คือเรื่องที่2ที่จะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือเรื่องการใส่หน้ากากแล้วก็การใช้ หน้ากากให้ถูกต้อง เพราะว่าไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้กันเลยและผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการ ง่ายต่อการติดต่อมากมันเป็นเรื่องยากฮะในเรื่องของไวรัสที่เป็นเรื่องของการติดต่อทางเดินหายใจ มันง่ายต่อการแพร่ระบาดอยู่แล้ว ต่อไปเรื่องที่3เรื่องของวัคซีนที่พูดไปในตอนแรก เมื่อกี้ก็คือ วัคซีนที่ผลิตในตอนนี้บนโลกเนี่ยผมก็ตามข่าวมาเสมอนะ ติดตามข่าวมาตลอด ว่ายี่ห้อไหนมันเป็นยังไงมีประสิทธิภาพอะไรเท่าไหร่ เก็บรักษายังไงฉีดแล้ว มีผลข้างเคียงอะไร มากน้อยเพียงใดยี่ห้อไหนทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ย ไม่ได้พูดถึงราคามันไม่สนใจราคาเราพูดถึงเนื้อหาที่ผมพูดเมื่อกี้ต้น เมื่อดูศึกษาดูถึงรายละเอียดของมันแบบ แท้จริงแล้วเนี่ยจะพบว่า เอาแบบตีความพูดแบบกว้างๆเลยนะปัจจุบันยังไม่มียี่ห้อไหนที่ปลอดภัย 100% ฉีดแล้วผลข้างเคียงไม่มีครับ ไม่มีสักยี่ห้อที่ทำได้ครับ เหตุก็เพราะมันเป็นวัคซีนที่มนุษยชาติต้องเร่งผลิตอย่างเร่งด่วน ต้องเร่งผลิต จึงไม่สามารถทำการทดลอง ในกลุ่มตัวอย่างได้มากพอที่จะ ปรับปรุงขั้นตอนการผลิตวัคซีน ให้เกิดผลข้างเคียงน้อยที่สุด มันต้องเร่งผลิตออกมา ให้พอใช้งานได้ก่อน เพื่อกันตายจากการติดเชื้อนี้ เราก็เห็นข่าวกันเยอะแล้วว่า ต่อให้สมัยนี้เป็นเชื้อคนหนุ่มสาว คนวัยทำงาน 30-40 ติดเชื้อวันสองวันตายแล้ว โรคนี้ เร็วมากนะฮะสำหรับผู้ที่ ไม่มีภูมิต้านทานมากพอ หรือแม้แต่ นายแบบผมเห็นคนหนึ่งนะ เป็นจำไม่ได้ว่าเป็นนายแบบหรือดาราหรือโมเดลอะไรสักอย่างเนี่ย กล้ามเขาเป็นมัดๆเลย ดูก็แล้วก็รู้ว่า ออกกำลังกายสม่ำเสมอแน่นอนคนนี้นะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอแน่นอนไม่งั้นกล้ามไม่ได้เป็นสวยงามอย่างนั้น ก็พบว่าติดเชื้อแล้วก็ตายภายในเวลารวดเร็ว คือความรู้ของมนุษยชาติของเราปัจจุบันนี้กับไวรัสตัวนี้ยังมีน้อยมากที่จะรับมือกับมันได้ แบบ สมบูรณ์ complete มากพอ เราไม่รู้เลยว่า ใครติดแล้วจะตายหรือไม่ตาย แต่เรารู้แน่นอนอย่างหนึ่งแล้วว่า ถ้าฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเป็นตัวใดก็ตามในโลกตอนนี้นะ จะลดอัตราการตายลง ได้มากจากการติดเชื้อ ฉีดวัคซีนแล้วไปรับเชื้อมา เชื้อจะไม่แสดงอาการรุนแรงเราจะสามารถมีภูมิต้านทานที่ร่างกายผลิตออกมาสู้มันได้ มากขึ้นลดอาการการตายลงได้มากอย่างมาก นั่นคือเรื่องแรกที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนว่ามันไม่ปลอดภัย 100% หรอกไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใด เรื่องที่สอง เรื่องของผลกระทบข้างเคียงผลข้างเคียง เราก็รู้กันข่าวกันอยู่ถ้าคนติดตามข่าวที่ไม่ใช่ fake news นะ จะเห็นว่า เรื่องรายละเอียดของวัคซีนประสิทธิภาพของวัคซีนอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดตามข้อมูลที่ได้รับเพิ่มขึ้นที่เขาเก็บ Data ไป ตัวนั้นอาจจะเคยดีแล้วก็ประสิทธิภาพก็ลดลง หรือตัวนี้อาจจะเคย ไม่ดีแต่ว่า ประสิทธิภาพยังคงที่อยู่ หรือตัวนี้เคยรับมือได้ดีในเคสของ เชื้อสายพันธุ์นั้นสายพันธุ์อังกฤษแต่ใช้ไม่ได้กับสายพันธุ์อินเดียอะไรประมาณนี้คือเรายังปรับวัคซีนได้ไม่ทันกับความเปลี่ยนแปลงของโรคนี้ แต่อย่างที่พูดไปในข้อหนึ่งคือถ้าคุณฉีด โอกาสตายจากเชื้อ น้อยมากเรียกว่าสู้ไหว แต่ถ้าไม่ได้ฉีดติดแล้วมีโอกาสตาย เป็นเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์รู้สึกจะ ล้านจำตัวเลขไม่ได้นะเอาเป็น พูดถึงข้างเคียงผลข้างเคียงต่อแล้วกัน ผลข้างเคียงเนี่ยเท่าที่ทราบตอนนี้ ไอ้ที่ฉีดแล้วตายเนี่ย มียี่ห้อเดียว เท่าที่ทราบนะ ผมเคยได้ยินข่าวยี่ห้ออื่นว่ามีฉีดแล้วตายเหมือนกันอย่างของไฟเซอร์หรือไอ้พวกโมเดอร์นาอะไรพวกเนี้ย แต่ยังหาต้นฉบับต้นซอสไม่ได้ว่ามีตายจริงไหมหรือแค่ ล้มฟาดไปอะไรเงี้ย ยังหาซอสไม่เจอแต่ของซีโนแวคเนี่ยมี อัตราส่วนของมันก็คือ1ในล้านคน จะฉีดแล้วตาย อัตราส่วนปัจจุบันนะ ผมเชื่อว่าถ้าเขาได้เวลาพัฒนาไปมากกว่านี้สักนิดนึงก็คงจะลด ผลข้างเคียงที่ถึงแก่ชีวิตเนี่ยลงได้อีกเพราะว่า เรายังมีกลุ่ม sample ตัวอย่างคนที่ตายไป น้อย ก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ที่ตาย จากว่าวัคซีนมันทำปฏิกิริยาอะไรกับยีนในตัวของเขาจะเป็นโรคประจำตัวอะไรอะไรเงี้ยตอนนี้เราก็รู้แค่ว่ากว้างๆว่าถ้ามีโรคประจำตัวเบาหวานความดันโรคหัวใจอะไรเงี้ย มันก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นที่ได้รับผลข้างเคียงจากวัคซีนเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะ อ่ะคราวนี้เรื่องของผลข้างเคียงก็พูดไปแล้ว โอกาสตายหรือการบาดพิการ ทุกขพลภาพชั่วคราวเนี่ยมี ทุกยี่ห้อ น้อยมากต่างกันผมไม่พูดถึงตัวเลขเปอร์เซ็นต์แล้วกันเพราะว่าตัวเลขมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอด คุณศึกษาในช่วงปี 2019 มันก็ได้มาตัวเลขหนึ่งบางเจ้าศึกษาในปี 2020 ก็ได้มาอีกตัวเลขหนึ่ง ถ้าเราจะเอาไอ้ตัว2000ที่ศึกษา 2019 มาศึกษาอีกทีใน 2020 เนี่ยตัวเลขอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ได้ ไม่มีใครรู้หรอกเรื่องนี้มนุษยชาติไม่มีใครรู้เพราะมันทำไม่ทันแล้ว ปัจจุบันนี้เราทำกันไม่ทัน ทำไม่ทันเราตาม ไล่ตามเชื้อโรคตัวนี้ยังไม่ทัน ทำได้แค่กันตายเท่านั้นเองจากการติดเชื้อ ก็ รณรงค์ ให้ฉีดกันแล้วกัน ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่ ดวงซวยดวงแตก1 ในล้านนั่นนะ1 ในล้านจริงๆตอนนี้1 ในล้านจริงๆ และเชื่อว่าอนาคตคงจะดีขึ้นเพราะว่ามันมีความรู้มากขึ้นเจ้าหน้าที่ก็พวก ไวรัสวิทยาเขามีความรู้มากขึ้นก็ทำได้มากขึ้น ดีขึ้น ตอนนี้ที่ใครอยู่ในภาวะเสี่ยงเนี่ยผมก็ ไม่ได้เรียกว่าให้เชิญชวนหรอกเรียกว่าขอให้กำลังใจแล้วกันว่าคุณไม่ได้เป็นหนึ่งในล้านนั้น เนาะ ขอให้กำลังใจให้กำลังใจได้อย่างเดียวว่าอย่าเป็นหนึ่งในล้าน เรื่องที่ 3 หรือ 4 นะของเรื่องของวัคซีนนิดหนึ่งเป็นห้อยท้ายนั่นก็คือเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องระยะยาว ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่รู้หรอกเพราะเราเพิ่งมีแค่วัคซีนแค่2 ปีกระบวนการการผลิตวัคซีนจริงๆเนี่ยกว่าจะได้วัคซีนมาแต่ละตัวเช่นวัคซีนโปลิโอวัคซีนบาดทะยัก วัคซีนโรคนั้นโรคนี้ กว่าจะเราจะได้มาฉีดกันง่ายๆแบบที่เราฉีดกันทั่วไปตามโรคอื่นนะ มันจะผ่านกระบวนการ ทดสอบทดลองมาเป็นเวลาประมาณ10 ปี 20 ปีจึงจะผลิตออกมาได้ตัวหนึ่ง จึงจะแบบออกมารับประกันได้ว่าคุณฉีดแล้วปลอดภัยจากโรคนี้แน่นอนโหมีผลกระทบข้างเคียงนี้น้อยมาก นั่นแหละจึงออกมาฉีดในระดับที่ ให้ประชาชนทั่วไปเขาฉีดกันได้นั่นคือเรื่องของวัคซีนในสมัยก่อน แต่ไอ้โรคนี้เราทำไม่ทัน โรคมนุษย์โลกเราทำไม่ทัน จะเป็นต้องปล่อย ตัววัคซีนที่ยังมีความปลอดภัยออกมาไม่มากพอออกมาฉีดไว้ก่อนเพราะว่า ขืนปล่อยไปไม่ฉีดเลยแม่งตายกันครึ่งโลกแน่ตายกันเยอะแน่ๆ เป็นไปอย่างนั้น ที่จะพูดในเรื่องที่4นี่ก็คือ ตัวของวัคซีนเนี่ยมันมีกระบวนการทำงานการสร้างวัคซีนเนี่ย2รูปแบบ นั่นก็คือผมจำคำศัพท์ได้ไม่ แน่นอนนะ อ่านมาผ่านตา ก็คือวัคซีนเนี่ยมีการทำสองรูปแบบก็คือทำให้เชื้อนั้นตาย แต่ยังคงโครงสร้างของตัวเชื้อนั้นไว้ เพื่อให้เวลาฉีดเข้าไปเนี่ย ภูมิคุ้มกันของเราสามารถเรียนรู้และรับเรียนรู้โครงสร้างของเชื้อโรคได้โดยที่เชื้อเข้าไปที่รับเข้าไปนั้นมันไม่ก่อโรค อันนี้นี่คือกระบวนการสร้างวัคซีนแบบที่1ซึ่งเป็นกระบวนการสร้างวัคซีนที่ มีความปลอดภัยสูงเพราะ1เชื้อมันตายไปแล้ว กับ2ภูมิคุ้มกันเราเรียนรู้จากเชื้อตัวนี้ได้เอง และไม่เกิดผล อะไรเปลี่ยนแปลงจากการ ที่เราฉีดเข้าไป มันก็มีอีกตัวหนึ่งวิธีการสร้างอีกแบบนึงก็คือการนำเอาไวรัส ตัวอื่น ที่มี ความใกล้เคียงกันกับตัวเชื้อเนี่ย มาดัดแปลงตัว อะไรเดียตัวยีน RNA DNA ผมจำคำศัพท์ไม่ได้นะ มาดัดแปลงให้มี ความเหมือน กับตัวเชื้อตัวนี้เชื้อโควิดเนี่ย ให้มันมีกิ่งก้านการแตกกิ่งการจับตัวอะไรเงี้ยให้มีความใกล้เคียงกันหยิบเอาไวรัส หยิบเอาเชื้อตัวนู้นมาผสมตัวนี้ผมจำขั้นตอนการทำไม่ได้นะขออภัยที่ให้ข้อมูลไม่แน่ชัดแต่ลักษณะมันก็คือเป็นการปรับแต่งตัวเชื้อเนี่ย ให้มีความเหมือนกับลักษณะที่เราต้องการให้ภูมิต้านทานเรารับได้ แล้วก็ฉีดเข้าไป ไอ้แบบหลังเนี่ยเป็นการผลิตที่ ค่อนข้างจะทำได้เร็ว เพราะว่ามันไม่ต้องเอาทำให้เชื้อตายไม่ต้องไปรอเชื้อไม่ต้องไปเพาะเชื้อเราสามารถปรับแต่งได้เลยแต่มันก็มีความ น่าวิตกอยู่เหมือนกันว่าถ้าไม่ได้รับการศึกษาอย่างยาวนานมากพอเนี่ยตัววิธีการทำวัคซีนแบบนี้มักจะทำให้เกิด มะเร็งในอนาคตได้ ซึ่งในเรื่องที่4ที่ผมพูดเนี่ยเจ้าไหนผลิตวัคซีนแบบไหน ก็ไปลองดูกันเองเนาะ ถ้าที่ผมรู้เนี่ยก็คือเอาแน่ชัดก็คือซีโนแวคเนี่ย ผลิตแบบดั้งเดิมก็คือทำให้เชื้อตายแล้วก็ฉีดเข้าไปซึ่งมีความปลอดภัยในระยะยาวสูง แต่ปัจจุบันอาจจะมีความปลอดภัยต่อชีวิต ต่ำเพราะเรายังศึกษาไม่พอยังมีฉีดแล้วตาย โอเคเรื่องของ โควิด -19 ที่จะมาอัปเดตให้ทราบก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงจุดนี้ขอบคุณมากครับและหวังว่าทุกคนจะอยู่รอดปลอดภัย ไปจน ชีวิตประจำวันของเราจะกลับมา เป็นดังเดิมที่เคยเป็นได้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ